วัดหนองแวงพระอารามหลวงหรือเรียกง่ายๆว่าวัดเก้าชั้นนั่นแหละค่ะวันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
หรือ ค่ะ
วันนี้ดิมจะพาไปทำบุญค่ะจริงๆดิมไปวัดบ่อยมากแต่ไม่ค่อยชอบถ่ายเวลาไปวัดเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันวันนี้ที่วัดคนไม่ค่อยเยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาก วัน
เป็นวันธรรมดาบรรยากาศภายในร่มรื่นมากเลยค่ะ
บรรยากาศ
เราจะมากราบไหว้เฉยๆก็ได้หรือว่าอยากจะถวายสังฆทานเขาก็จะมีสังฆทานเตรียมไว้ให้อยู่นะคะหรือว่าเราจะเตรียมมาเองจากที่บ้านก็ได้เลยแล้วแต่สะดวกวัดหนองแวงจะมีทั้งหมดเก้าชั้นเลยนะคะ
ค่ะ หรือ หรือ วัด
ตอนนี้ดิมอยู่ชั้นที่หนึ่งอยู่แต่วันนี้ไม่น่าจะไปถึงชั้นที่เก้านะเอาจริงๆไหว้พระเสร็จเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดอกไม้ธูปเทียนมีพร้อมนะคะ
ค่ะ จริง ดอก
เราหยอดตู้ตามกำลังศรัทธาได้เลย รับพรเสร็จเรียบร้อยขึ้นไปชั้นสองกันค่ะบันไดชั้นแรกๆจะไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่นะคะ
เลย ค่ะ
แต่ถ้าชั้นแปดชั้นเก้านี่คือบอกเลยทั้งเล็กทั้งแต่วันนี้เราเอาแค่ชั้นสองก็พอแล้วนะบรรยากาศภายนอกจะคล้ายๆกันทุกชั้นเลย
ค่ะ ชัน นะคะ
ส่วนบรรยากาศภายในก็จะมีที่กราบไหว้อีกนะคะมาที่ชั้นหนึ่งเขย่าเซียมซีต่อเขย่าแค่ไม่กี่ทีแต่ทำไมตกเร็วจังเลยอันเสร็จเรียบร้อยกับการมาทำบุญค่ะแต่ข้างนอกร้านลอตเตอรี่คือเยอะมากจริงๆ
เลย ค่ะ ค่ะ เป็น ค่ะ